สงสัยอยู่ว่าไอ้ตู้แบบเนี้ยเบอร์เกอร์กุ้งเนี่ย มันบอกว่าอาหารพร้อมทาน อาหารพร้อมทานอยู่นี่ มันจะเว็บให้เราหรือเปล่า ยกเลิกเพิ่มลงรถเข็น เบอร์เกอร์กุ้ง เงินสดละกัน เราก็ใส่เงินเข้าไป มันเสียบไม่เข้า
เซเว่น
เสียบไม่เข้า เอาตังค์เราไปแล้ว ระบบกำลังทำรายการ ไม่มีเว้ย
แดงกันเป็นเนี่ย ส่วนป่วยแล้ว
กำลังเอาเบอร์เกอร์กุ้งมาให้เรา ใส่แบงค์ร้อยไปได้เหรียญบาทเลย สรุปเราต้องเอาไปเว็บเองนะด้วยความที่เราสงสัยนะครับ ว่ามันจะเว็บให้เราหรือเปล่า เย็นเจี๊ยบ เอาอันใหม่ ขนม เอาเป็น อันนี้ดีกว่า 28 บาทหยอดตังค์ 1 2 3 4เฮ้ย ทำไมเงินค้างอ่ะ เงินค้าง อ้าว เงินค้างไป30 บาทนะครับ ยังไม่ได้คืน ทำไงอ่ะ ผมต้องแจ้งใครเนี่ย เรียบร้อย เดี๋ยวผมหาคนช่วยเหลือก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง สรุปนะครับ เงินที่ผมหยอดตู้ไปนะครับ ก็ค้างนะครับ ก็เลยโทรไปตรงเบอร์ข้างตู้เนาะเขาก็บอกว่าจะโอนเงินมาให้นะครับ โดยช่องทางพร้อมเพย์นะครับ รอ 1-2 วันนะครับ 30 บาท ยาวๆนะครับ เพราะว่าเขาต้องใช้เวลาตรวจสอบนะครับ แต่ถ้า 30 บาทนี้เป็นเงินก้อนสุดท้ายของคุณนะครับ ที่คุณกำลังหิวนะครับ บอกเลยว่าคุณต้องรอนะครับ น่าเสียดายระบบเนาะมันช้าไปเนาะเงินเราแท้ๆ สรุปว่าระบบหยอดตู้เนี่ยมันยังไม่ดีนะครับสำหรับผมที่ว่าคิดไว้นะ มันไม่ดีเพราะว่าหนึ่งเลย เงินเราจ่ายไปแล้วอะแต่ว่าเราไม่ได้สินค้าเนาะถ้าเงินก้อนเนี้ยเป็นเงินก้อน 30 บาทสุดท้ายติดตัวนะครับ เรียบร้อยเลยอดกินนะครับ โอเคนะครับ ก็อย่างน้อยก็ได้เงินคืนเนาะโอเคครับ